ทุกวันนี้มนุษย์ทั่วโลกใช้ถุงพลาสติกมากกว่าล้านใบต่อปี และในแต่ละวันมีถุงพลาสติกนับไม่ถ้วนถูกทิ้งลงพื้น ทะเล หรือแม่น้ำ มันไม่หายไปไหน แค่กลายเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ บางใบลอยอยู่ในทะเลนานนับร้อยปี บางใบกลายเป็นเศษไมโครพลาสติกที่สัตว์ทะเลกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ถุงพลาสติกเพียงใบเดียวอาจดูเหมือนไม่มีค่า แต่เมื่อทุกคนใช้พร้อมกันทุกวัน มันกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โต ทั้งทำลายสิ่งแวดล้อม สัตว์ทะเล และย้อนกลับมาสู่เราที่เป็นมนุษย์
ทางเลือกเล็ก ๆ ที่ยิ่งใหญ่ คือ ถุงผ้า ลองนึกภาพตามสิ ถ้าเราทุกคนพกถุงผ้าไปซื้อของ ถุงพลาสติกหลายล้านใบคงไม่ต้องถูกผลิตขึ้นมาอีก ในคลิปนี้เราจะลองทำให้ดู
บางคนอาจคิดว่าแค่คนเดียวจะช่วยอะไรได้ แต่ถ้ามีอีกหนึ่งคน สองคน และอีกหลายร้อยหลายพันคนทำแบบเดียวกัน โลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน การใช้ถุงผ้าไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น แต่มันคือความรับผิดชอบเล็ก ๆ ที่สะท้อนหัวใจของคนรักโลก ไม่ว่าจะไปตลาด ร้านกาแฟ หรือร้านสะดวกซื้อ แค่พกถุงผ้าไปด้วย ก็เท่ากับคุณกำลังช่วยลดขยะพลาสติก และช่วยให้โลกของเราสะอาดขึ้นอีกนิดในทุกๆวัน วันนี้คุณพร้อมจะพกถุงผ้าไปด้วยหรือยัง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็ก ๆ ของเรา